ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
นี่เราก็มาอยู่ที่บ้านลุงพลครับกับป้าแตน พามาดูสวนหลังบ้านนะครับ สวนหลังบ้านลุงพล ตรงนี้เป็นครัวนะครับ ครัวที่สร้างใหม่ ดูสวนหลังบ้านนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนยางนะครับ สวนยาง มีรถวิบากครับของลุงพล น่าจะเป็นห้วยหรือเปล่าครับข้างหลังเนี่ย เป็นห้วยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำลุงพลครับ ข้างหลังน่าจะเป็นลำห้วยนะครับ ลำห้วยต้นไผ่นะครับ ยาวไปเลย เดี๋ยวเดินเดินไปดูนะครับ ฝาก กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดต ตามติดชีวิตลุงพลให้ดูทุกๆวันนะครับ โอ้สวยงามมากครับ เป็นหินครับ เป็นฝายน้ำล้นครับฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้นเป็นก้อนหินครับไหลลงมาสวยงามมาก สวยงามจริงๆครับเป็นธรรมชาติ อุดมร่มรื่นมากครับ ชื่นตา เย็นสบายครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่สูงใหญ่เลยครับ ข้างบนเป็นสวนยางนะครับ ตอนนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านลุงพลนะครับจะมีน้ำตกนะครับน้ำตก เดินเข้าไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดินดูครับ มีโขดหินครับน้ำตกสวยงามมาก น้ำตกหลังบ้านลุงพลโอ้สวยงามจริงครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำถ้าน้ำมาเนี่ย เพียบเลยนะครับเนี่ย ฝาก FC ลุงพลนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้กับช่อง MU9 รถขุดแบ็คโฮด้วยครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้เป็นสวนหลังบ้านนะครับ สวนหลังบ้านลุงพล สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราเดินกลับขึ้นบ้านไปนะครับ มีน้ำตกหลังบ้านนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมาก สวยสุดๆ ลุงครับ ลุงพล น้ำตกเหรอครับ ข้างหลัง เป็นน้ำตกเหรอครับ
มันเป็นห้วยครับ
อ๋อ เป็นห้วย สวย มีโขดหินด้วย สวยมากครับ ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อทำสวน
ส่วนหน้าบ้าน
อ๋อครับ ที่ไอ้ท่อนไม้เหรอครับ ที่ยกท่อนไม้ไปเมื่อกี้นะ สวยงามมากครับ สวนหลังบ้าน คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ